วันนี้ก็ พาทุกคนมาชม รถใหม่ป้ายแดงครับ เดี๋ยวพาดูรถใหม่ป้ายแดงครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โอลีฟท์ สายมัน นะครับ วันนี้พามาชม FRR สองร้อยสิบ ครับ หล่อมากคันนี้ อ่ะยังรอ เจ้าของมารับตัวกลับบ้านครับ ออกไปใช้งานครับ อันนี้สั่งต่อตั้งแต่ก่อนสงกรานต์นะครับเนี่ย ตอนนี้จะเป็น Isuzu เอฟ อาร์ Max Talk ครับ พาทุกคนมาดูก็ รอจัดจ้านครับ ดูราวไฟด้านบน ก็เป็นสแตนเลสนะครับ ไฟปัตตานีเป็นสแตนเลสทั้งหมดเลย ลองนะครับ ใครชอบแนว รถใหม่ป้ายแดงก็แวะเวียนมาดูได้นะครับ กับเซลล์พจน์ นะครับ หรือว่าโทรสอบถาม โอลีฟท์ สายมัน นะครับ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เจ็ด ห้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สี่ มีของแถมมากมายครับเนี่ยอยู่ในศูนย์ คันนี้ อ่าก่อนที่จะมาจอดนะ บังฝุ่นเขาใส่มาแบบ สวยอยู่นะ แต่ว่า กระแสบังฝุ่นที่มาแรง นะครับ เขาก็เลย เปลี่ยนออกนะครับ เป็นบังฝุ่น มาตรฐานของศูนย์ กระบะสามมิตรครับ รับประกันสามปีเต็ม ระแนงสองไม้ ความยาวสามเมตรแปดสิบหรือว่าสี่เมตรนะครับ ประมาณนี้ Dump truck dump truck ครับ ใครชอบ dump truck ก็ แวะเวียนมาดูได้ครับ ที่ Isuzu บ้านคอหรือว่าโคโยฮะมอเตอร์สาขามหาสารคาม นะครับ พาทุกคนมาดูแบบ เร็วๆ นะครับ ไม่ได้เจาะจงตัวไหน ตัวนี้จะเป็นเครื่อง เครื่องอะไรเนี่ย หก เอช เค หรือว่า สี่ เอช เค ประมาณนี้ส่วนสำหรับไอ้ เอฟ อาร์ มันก็น่าจะเป็น หก เอช เค เนาะ สองร้อยสิบ เทอร์โบคอมเร็ว ประมาณนี้นะท่อทรง S ปลายหักนิดหน่อยก็รอแล้วครับ แต่ว่าใครไม่ชอบ ก็ไปเปลี่ยนเป็นหม้อก๋วยเตี๋ยว <laughs> อ่ะ รถคันนี้ต่อที่อู่โชคชัยครับ อุดรธานี สนใจปั๊มกระบะก็ ศูนย์แปดแปด ครับ แปดห้าหนึ่ง ห้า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  ครับผม อู่โชคชัยอุดรธานีครับ ต่อได้สวย นะครับ เหล็กหนา ไม่ต้องพูดถึงครับทุกคนครับ วันนี้พามาดูแบบเร็วๆ มาเร็วเค็มเร็วครับ มียางอะไรแถมให้หนึ่งเส้น มาดูช่วงล่างรถใหม่กัน เป็นไงช่วงล่างของรถใหม่ ครับแหนบก็เป็นแหนบสองตับนะครับ แหนบมาตรฐานของ ศูนย์ Isuzu หรือว่า เอฟ อาร์ อาร์ นะครับจะจะมันเหมือนกันนั่นแหละ นะครับ จะไม่เหมือนรถต่อเนาะ จะไม่เหมือนรถเก่านอก มาเร็วเคมเร็วครับคลิปนี้ นี่ครับ ที่เด็ดที่เด็ดไฟท้ายก็จะประมาณนี้ครับ ตีกล่องเหล็กสีแดงมาให้สวยงามมาก อ่ะชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องลิฟสายมันครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ทุกคนครับ บ๊ายบายครับ